สวัสดีครับพี่ๆทุกคนท่านนะครับผมพบกันเหมือนทุกๆวันนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอโพนาแก้วนะครับผม ก็มีโอกาสมาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับอ่าเป็นชุดสองแรงหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ดี ซี Brushless นะครับ อ่าชุดนี้ก็ใช้แผงทั้งหมดด้วยกันสี่แผงนะครับผมเป็นแผงอ่า mono นะครับสามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อ่าชุดนี้นะครับก็ติดตั้งระบบเรียบร้อยเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดนี้เป็นอ่า เป็นโครงเหล็กนะครับอ่าหรือว่าเหล็กกัมมันไนต์นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับอ่าชุดนี้ก็ดู อ่าสวยงามนะครับสำหรับ อ่าโครงสร้างนะครับส่วน อ่าการเก็บงานนะครับก็เรียบร้อยนะครับอ่าชุดนี้ ผมเดินทางมาถึงนี่นะครับผมประมาณช่วงสี่โมงเช้านะครับพอดีหาซื้อของยากมากนะครับ อ่าที่จังหวัด สกลนครอำเภอนี้นะครับผมร้านขายวัสดุนะครับผม หายากมากนะครับมีอย่างละร้านละอย่างนะครับก็เลย ติดตั้งเสร็จค่ำหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เห็นน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้แสงอ่อนแล้วนะครับ วัตต์ก็ เบาลงโวลต์ก็เบาลงนะครับแล้วก็ อุณหภูมิ น้อยลงนะครับปั๊มก็หยุดการทำงานนะครับผมระบบก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ สำหรับ โซล่าเซลล์นะครับที่ว่าพี่ๆท่านใดนะครับไม่มีเวลานะครับหลายคนสงสัยมากเลยนะครับว่าเปิดทิ้งไว้ได้หรือเปล่านะครับก็ เปิดไว้เลยนะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องมาปิดก็ได้นะครับแต่จะให้ดีนะครับควรพัก บ้างนะผมประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อ กล่องมันจะ error นะครับผมนะครับลด เหมือนเหมือนพัดลมนะครับที่เราเปิดทิ้งนะครับผมเปิดทิ้งทั้งทั้งคืนนะครับมันจะร้อน เพื่อจะให้การ ทำงานที่ดีนะครับเราควรพักบ้างนะครับสำหรับ ตัวกล่องแล้วก็ตัวปั๊มนะครับ ปิดทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเปิดใหม่นะครับสำหรับ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ไม่มีเวลานะครับ โครงเหล็กนะครับก็ทำง่ายนะครับสำหรับ พี่ๆทุกคนนะครับที่ว่า จะเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับสำหรับชุดประกอบส่งนะครับที่ว่าพี่ๆทุกคนนะครับจะสั่งไปนะครับ ก็ทำง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราแค่ ยิงกล่องเข้าตัวเหล็กเลยนะครับผมเพราะว่าโครงเหล็กเนี่ยมันไม่หนักนะครับไม่หนักเรายก ได้เราทำได้นะครับคนเดียวก็ทำได้นะครับผมสำหรับโครงเหล็กนะครับ นี่ครับผมระบบภายในนะครับก็มีประกอบไปด้วยดังนี้เลยนะครับมี อ่า surge protection นะครับเบรกเกอร์นะครับราง terminal ประกอบไปให้เหมือนทุกๆงานนะครับชุดนี้ก็เป็น ชุด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดี ซี Brushless นะครับ นี่ครับผมตอนนี้อ่า มอเตอร์นะครับหมุนอยู่พัน เศษๆนะครับ กระแสแอมป์นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะครับก็คือตอนนี้กระแส อ่อนมากนะครับปั๊มก็ไม่ทำงานนะครับแต่ว่า ระบบเปิดทิ้งไว้ได้นะครับสำหรับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมพี่ๆทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าปั๊มจะไหม้หรือว่า จะมีปัญหานะครับไม่ไม่มีปัญหานะครับผมระบบตัดนะครับ ส่วนวัตต์นะครับอยู่แปดสิบหกนะครับผมนะครับไม่เต็มร้อยวัตต์นะครับ ก็ไม่ทำงานนะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับเพราะว่าอากาศเย็นๆนะครับผมนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น กุญแจนะครับทางตู้จะมี ทุกดอกนะครับสำหรับ ตู้ control นะครับ ส่วนเชือกแล้วก็สายไฟนะครับผมก็จะเผื่อไว้ให้นะครับประมาณแปดเมตรนะครับเผื่ออนาคตหน้าแล้งน้ำอาจจะขาดได้นะครับก็ หย่อนลงไปหย่อนท่อลงไปได้นะครับเพิ่มลงไปได้นะครับสำหรับ หน้าแล้งนะครับ ส่วนพี่ๆทุกคนนะครับจะต้องการดันดันน้ำจาก ปากท่อที่น้ำออกนะครับแนะนำให้โหลดนะครับโหลดเป็นนิ้วครึ่งนะครับสำหรับ submerse ที่ปากออกสองนิ้วนะครับให้โหลดนะครับโหลดขึ้นมานะครับมันจะช่วยส่งน้ำได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วย แบกน้ำหนักน้ำหนักน้ำจากในท่อตัวนี้นะครับผมนะครับที่อยู่ ตัวดึง submerse อยู่นะครับมันจะแบกน้ำหนักขึ้นมาเบานะครับมันจะทำให้ใบพัดไม่ทำงานหนักนะครับผมนะครับ จะทำให้ ปริมาณน้ำนะผมออกเข้ากันนะครับ ออกเท่ากันนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ามันจะออกน้อยกว่านะครับไม่ใช่นะผมออกเท่ากันนะครับแต่ว่า ตัวปั๊มจะทำงานเบาขึ้นนะครับนะครับกำลังจะไม่แบกขึ้นเยอะนะครับสำหรับ การโหลดนะครับก็แนะนำนะครับ เนี่ยผมวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเรียบร้อยดีนะครับก็สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถาม คุณพี่กันนะครับว่า โอเคหรือเปล่านะครับกับวันนี้นะครับทำไมถึงเลือกใช้บริการนะครับช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับเพราะเหตุอะไรนะครับทั้งทั้งที่ ผมก็อยู่ไกลมากนะผมอยู่โคราชนะครับเดินทางมาวันนี้ก็ไกลมากนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะครับกับ คุณพี่เจ้าของกันนะครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับครับผมสกลสิริชมพูครับ
ครับคุณพี่อีกคนนะครับผม
ครับสงวนครับพันธุออนครับ อยู่พลนาแก้วเหมือนกันแต่คนคนละ
ครับผม พลนาแก้วเหมือนกัน
ครับ
ตำบล
โอ้คนละตำบล
เขาเขาครับผมเขาอยู่ตำบลบ้านโพนผมผมอยู่ตำบลนาตรงวัฒนา
บ้านโพน
แต่อำเภอพลนาแก้วเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ก็วันนี้นะครับ มีโอกาสได้มาติดตั้งของคุณพี่สกลนะครับผม
ครับผม
เสร็จ เมื่อกี้นะครับผมนะครับแต่ได้ทด test test น้ำดูนะครับในช่วง ตอนยังไม่ตั้งโครงสร้างก็น้ำก็ออก ถือว่าปกตินะครับ
ผมใช้ได้
ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้ไม่มีแดดด้วยนะครับฟ้าครึ้มๆนะครับแต่ว่า ผมเดินทางมาถึง ช้าไปหน่อยนะครับก็เลย มาถ่ายบรรยากาศรวมๆนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับหรือว่า เอฟ ซี ได้ได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะไปต่อที่ของคุณพี่เลยนะครับเป็นเพิ่มแผงนะครับเพราะว่า
เพิ่มแผงครับผม
ได้ติดตั้งไปแล้วสามแผงนะครับแต่ว่า
ผม
เพราะว่าปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย stage เต็มเต็ม max ของของปั๊มนะครับจะอยู่ที่สี่แผงนะครับ
ครับคือต้องการ ต้องต้องการให้เต็ม max ของผมนะอยากอยากดูว่าสี่แผงมันจะแรงกว่าสามแผงไหมวันนี้
ครับ ครับก็เลยอ่าอยู่ทางเดียวกันนะครับ ก็เลยเรียกใช้บริการนะครับ ก็จะไปต่อในวันนี้นะครับ
ครับผม
สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่ว่าสั่งสามแผงไปแล้วนะครับ อยากจะเพิ่มแผงนะครับสั่งได้นะครับสำหรับ ต้องการแรงขึ้นนะครับหรือว่าให้ไฟเสถียรดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เพิ่มได้ นะครับสำหรับตัวเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ
ครับ
สองร้อยโวลต์นะครับเพิ่มได้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ละแวกนี้ใกล้เคียงนะครับ ก็แวะมาดูงานได้นะครับ ที่บ้านอะไรนะครับผม
บ้านอาจารย์ครับ
บ้านนาจารนะครับ สกลนคร
ครับ
บ้านอาจารย์ตำบลวันโพนครับอำเภอโพนนาแก้จังหวัดสกลนคร
บ้านโพน
ครับผมมาดูงานได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับผม